เดี๋ยวกี่ตีวะนะ
บราโวบราโวบราโวตรงข้างหน้าเราหนึ่งตี เอาปะล่ะ มันไม่เอาอ่ะมันไม่เอามันไม่เอามันไม่ลงบราโวเหรออ๋อมันลงมันลงมันหมุนกันอยู่ เราอะ
ลงใช่ไหมลงใช่ไหม
ลงลงลงเราก็ลงมันลงเราก็ลง มันลงฝั่งนี้นะ มันลงฝั่งนี้นะ
อ่า
มันลง mark ส้มนะ พี่อีกตีลงกับพี่ ที่พี่มีสองคนนะ อยู่ที่ตึกพี่เลย บ้านนี้ไม่มีปืน QVU เอา QVU มาทำไมมันรัวไม่ได้มันยิงทีละนัด
แล้วเจ็ดแย่งปืนกับเพื่อนไม่ทัน เซ็ง แย่งปืนกับเพื่อนไม่ทัน แล้วเบอร์หนึ่งคิวไอ้เบอร์สี่ชิวมากเลย
เอ้ย กระสุนหมด
โอ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมดไอ้เหี้ยข้างหน้าก็ยิงไม่ได้ อักได้อักแล้ว มึงช่วยน้อยกว่านี้ได้ไหมกูยิง
สุนหมดอีกแล้วสุนหมดอีกสุนหมดอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยหมดแล้วพี่ผมหมดแล้ว ผมเหลือกระสุน6 นัดพี่
ไปเก็บของมันไปเก็บปืนของมันไปเก็บปืนของมันไปเก็บปืนของมัน
ไม่มีกระสุนเขียว
เปลี่ยนปืนเลยเปลี่ยนปืนเลย
มี60 นัดได้แล้ว60 นัดมันมีลูกซองอะไรด้วยอ่ะ ของมันโคตรดีเลยเดียวของผมเยอะเลย นี่ก็หมดแล้วเนี่ย ผมยิงไปกี่ตัวละ4 คน
นั่นเนี่ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด มีอีกมี โอเคได้ลูกเขียวแล้วได้ลูกเขียวแล้ว
ฮิวก่อนฮิวก่อน
ใช่ ฮิวกันฮิวกัน โอเคได้ที่แล้ว กินยา ผมจะบูให้ตายเลยนะ
เอาเลย
พี่จะต่อไหมหรือว่าไง
เอา
ถ้าต่อรอผมแป๊บ ผมไปเคลียร์พื้นที่ มันมา2 ตี้นะ แต่ว่า อาจจะตี้ไม่เต็มมีไอ้คุณด้วยไอ้คุณฆ่าตัวตายไปแล้วแต่ว่า ไอ้ตอนไม่ตั้งใจเล่นแล้วเสกยิงได้
<laughs>
ตอนผมโคตรจะตั้งใจยิงไม่โดนเลยสักเม็ด เนี่ยไม่มีใครเลยเนี่ยเหลือแค่เราเนี่ยบาโว เสียดายมันลงกับพี่สองคนเลยอะ
<chuckles>
ถ้ามันลงคนเดียวยังพอสู้ได้ สองคน เอ้ยมีเสียงตีน เอาเลยไหมเพื่อน เบอร์สี่ก็ไม่ได้อยู่นี่ด้วย
เฮ้ย อะไรไงสองตีมันแยกไปลงตรงนู้นกันหรือเปล่า
ผมก็ว่าอยู่
ซัดกันตรงนู้น
ผมก็แยกไปตรงตีนึงแน่เลย เอาไปแค่นี้
ไปยังไงก็บวก
เอื้อ
เอา
ปืนลั่นโทษที เฮ้ยมันต้องวิ่งเข้าวงอะเราต้องวิ่งเข้าวงอะ เราฟอร์มว่าเข้าวงดีกว่า ยังไงมันก็ไม่รอดหรอก ผมมีแค่คูณ4คูณ2อะพี่คูณ2อะโพโลอะ เพื่อนนะเพื่อนมาได้แล้ว ไม่มีศัตรูเลย อยากโดนยิงจังเลย <laughs> ต้องเป็นคนยังไงวะ
นั่นพยายามเลย ร้องเพลงได้ อยู่ตีนวัยรุ่น
<laughs> วง แล้วเนี่ยพร้อมบวกเลยเนี่ยจังหวะนี้พร้อมบวกเลยใครก็ได้เนี่ยโผล่มาเนี่ยบวกได้หมดแหละ นี่กระสุน42นัดเลยเป็นไงล่ะ ไหนอะ
เงียบกริบ
ทำไมเงียบจังอะ ปกติเสียงปืนมันดังตลอดเวลาไอ้นะเกมเนี้ย แค่เข้าวงก็จะไม่รอดละมั้งสงสัย
<chuckles>
ไอ้ฟาร์มไม่เอา มียาอยู่แล้วไม่เอา เฮ้ย ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน
เลี้ยวไปเลย ดูก่อนเห็นก็ยิงอ่ะ
คนขับรถอ่ะ
อะ อะไรนะพี่
มีคนขับรถอ่ะ
เห็นไหม
มันได้ยินเสียงรถ
เห็นแต่รถจอดอยู่ไม่เห็นคน ไม่เอาด้วยถ้าเอารถต้องไปรับเพื่อนก็เลยไม่เอา เข้าวงสิ
ไหนวะ
กินยา นั่นน่ะมันยิงอยู่ตรงไหนนะ มันยิงกันตรงไหนวะ
น่าจะบ้าน เลยบ้านขึ้นไปนั่นน่ะ
ผมหัน ผมดูตามเสียงนะผมได้ยินเสียงอยู่แถวตรงนั้นนะ ติดติดติดตะลีลีติด บ้านมีคนฟาร์มแล้ว มีใครหรือเปล่า มีคูณ3เอามา
ป่ะ
เพื่อนขับรถมาแล้ว เพื่อมารับผม เพื่อนก็งงเอ๊ะทำไมผมวิ่งไม่เอารถก็บอกอยู่ถ้าผมเอารถผมต้องไปรับมัน สโคปก็ไม่ค่อยมี จนเกินให้จักรยานมันก็ได้ ไปเพื่อน ไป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 เอาเลยอะไรเพื่อน ทางนี้แหละคือทางของเราเพื่อน เพื่อนมึงนำหน้ากูไปแล้วเพื่อน <laughs> ไอ้เพื่อนมันใจร้อนว่ะพี่
ดีดีดี
ผมว่าไอ้เพื่อนแตกก่อนผมแน่เลย
นั่นนะ เจ เอ้า
เพื่อนช่วยวะ ผมนั่งนิ่งๆเลยนะยิงนั่งนิ่งๆเลยนะ <laughs> ผมไม่ขยับหนีด้วย <laughs> กะว่าร่วงแน่ๆร่วงจริงด้วย หลังเข้าเพื่อนหลังเข้าหลังเข้า <laughs> มามึงต้องตายก่อนกูเพื่อน ไว้เพื่อนมึงต้องตายก่อนกู
เอือ
โอเคเราพยายามแล้วนะผมไม่ได้โยนเกมนะ ผมพยายามแล้วนะ ถ้าโยนเกมผมฆ่าตัวตายไปละ